ที่นี่คือสำนักงานพรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดพิจิตรของคุณนราพัฒน์แก้วทองนะครับ ที่เห็นส่วนใหญ่นี่คือข้าราชการครูของจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่มีปัญหาแต่ปัญหาคืออะไรนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ นี่คือกลุ่มข้าราชการครูนะครับที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดพิจิตรนะครับ มารวมตัวกันที่สำนักงานพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อรอคุณนราพัฒน์แก้วทองนะครับ เพื่อจะยื่นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงเป็นยังไงนั้น เราคงต้องติดตามกันต่อไป
นี่ท่วมหัวชูสูงๆเลย ยืนท่วมหัวเลย
นี่คือกลุ่มครูนะครับ มาร้องเรียนที่พรรคพลังประชารัฐนะครับ ส่งหนังสือถึงสส
ผมเปรมศักดิ์คงเมือง ซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูวิจิตรจำนวน 2,400 คนโดยประมาณ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อย่างร้ายแรงในกรณีทำ ประกันชีวิต เพื่อเป็นหลักประกันสินเชื่อให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัดครับ หลังจากวันที่ 21 มิถุนายน 2563 เนี่ย กรมธรรม์ฉบับเดิม หมดอายุ เพราะฉะนั้นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรเนี่ยจะต้องจัดการหาบริษัทเข้ามารับทำประกันชีวิตให้กับ สมาชิก 2,400 คนเนี่ยให้แล้วเสร็จเสีย โดยเร็วเพื่อให้มีผลคุ้มครองกับสมาชิก ที่ทำประกันชีวิตไว้เป็นหลักประกันให้กับสหกรณ์ แต่ที่ผ่านมา การดำเนินการเนี่ย ยังขลุกขลัก มีการเปลี่ยนบริษัท ประกันภัยประกันชีวิต เมื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทำให้พวกเราเนี่ย จะต้องไปหาเงิน มาส่งชำระค่าเบี้ยประกันเพิ่ม 42,000 ทั้งที่เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2563 เนี่ยพวกเรา 2,400 คนเนี่ยได้ชำระค่าเบี้ยประกันไปแล้วจำนวน 26,775 บาทครบถ้วนทุกคน นิติกรรมดังกล่าวนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้ว แต่ต่อมา ประมาณวันที่ 20 มิถุนายนก่อนที่กรมธรรม์ตัวเดิมจะหมดอายุ สหกรณ์กลับแจ้งให้พวกเราเนี่ยหาเงินนำเงินไปชำระเบี้ยประกันเพิ่ม จะด้วยเหตุใดไม่ปรากฏแน่ชัด ที่ไปยกเลิก 26,775 บาทนั้น เพื่อขอให้ทบทวนมติที่ประชุม ที่ คัดเลือกบริษัทเข้ามาเป็น ผู้รับประกันชีวิตให้กับ พวกเราทั้ง 2,400
ครับผมนายกิตจันทลึกผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัด เนื่องจากว่าท่านมณิษฐ์พรหมอยู่ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตรจำกัดติดภารกิจที่ต่างจังหวัด ดังนั้นได้เรียนชี้แจงท่านแล้วแล้วท่านจะมา ชี้แจงให้ทราบภายในวันอังคาร